งั้นขออนุญาตถามคุณโชคนิดนึงนะครับ คือ <laughs> พอดีคุณสุขวัญอาจจะพูดเก่งถามคุณโชคนิดนึง หลายคนเนี่ยกำลัง สงสัยคิดอยู่คุณสุขวัญก็เสริมได้นะครับ ระหว่างโรงเรียนนานาชาติกับเรียนนิวซีแลนด์ เขาอาจจะลังเลว่าส่งลูกเรียนนานาชาติก็ได้นี่ไม่ใช่เหรอ หรือจะส่งลูกเรียนนิวซีแลนด์ดี ผมอยากถามคุณโชคว่ามันมีความแตกต่างไงครับระหว่างเรียนนานาชาติที่น้องปราบเคยเรียนกับเรียนที่นิวซีแลนด์ซึ่งคุณสุขวัญสามารถเสริมได้ด้วยนะครับ
คือจริงๆแล้วเวทีนี้ภรรยาผมคนเดียวก็พอนะเราแยกไปอีกห้องดีกว่า
ขยายได้สามชั่วโมงเลยค่ะ
<laughs> เอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าขอเสริมก็แล้วกันพอพอพอฟังมาเนี่ยเราอาจจะมาจากมุมที่เราเสริม fundamental ของมันเนี่ยผมคิดว่าก็ตามที่คุณสุขวัญพูดไปแล้วนะครับนี้ผมพยายามจะคิดในมุมที่เราอยากจะเสริมขึ้นมาอันนี้ขออนุญาตเท้าความนิดเดียวเพื่อจะได้เห็นจากว่าผมมองจากมุมไหน หนึ่งเราเป็นนักธุรกิจ ฉะนั้นความเข้าใจในโลกวันนี้เราเข้าใจก่อนว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เราทำทีละอย่าง เวลาเราเรียนเราเรียนทีละวิชาถูกไหมครับไม่มีใครที่เรียนทีละหลายๆวิชา เราเรียนจากง่ายไปหายากเสมอ แต่ในโลกความเป็นจริงวันนี้ และจากนี้ไปเนี่ย เราจะทำหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันซึ่งอันนั้นหมายความถึงหลายๆวิชา และไม่เสมอไปที่จะต้องเป็นจากง่ายไปหายาก ตัวเนี้ยคือตัวที่ผม อยากจะให้ เข้าใจก่อนตัวที่สองก็คือว่าในฐานะที่เรามีประสบการณ์ อยู่ในกรรมการสภามหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งหนึ่งของประเทศไทย งั้นเราจะเห็นภาคการศึกษาและเราก็จะพยายามคิดเปรียบเทียบ เพื่อแน่นอนก็เราอยากให้ลูกเราได้อะไรที่ดีที่สุดแต่ขออนุญาตฝากว่าต้องสอดคล้องกับจริต และนิสัยของเขาด้วย หลายๆกรณีที่ผมคิด และเคยเห็นผู้ปกครองในอดีตใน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 ก่อนที่เราจะเป็นผู้ปกครองเนี่ย บางทีเราจะมีความรู้สึกว่าเราสะท้อนความกลัวของเราเอาไปให้ลูก อาทิเช่น กลัวลูกจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ตัวแรกเลยต้องโรงเรียนอินเตอร์ หรือเรากลัวว่าลูกคงจะไม่แข่งขันไม่ได้ในโลกอนาคต เราก็เลยมองจากคำว่าค่านิยมเมื่อกี้คุณสุขวัญพูดไปแล้ว keyword คำนี้สำคัญมากกับคนเป็นผู้ปกครอง เพราะค่านิยมจะกลายเป็นตัวที่มา ทำให้การคิด วิเคราะห์ ของเราอ่ะบางทีมันอาจจะ เบี้ยวเบี้ยวไปบ้าง เพราะเราคิดว่าบางประเทศที่เราเคยได้ยินมาเขาต้องดีแน่เพราะใครก็จบประเทศนี้ใครก็จบประเทศนี้ แต่อย่าลืมในโลกความเป็นจริงวันนี้มันมีศาสตร์ของคำว่าการตลาด การตลาดบางทีเป็นตัวที่ปูให้เราเกิดความรู้สึกว่า นี่คือค่านิยมที่ดีที่สุดที่ถูกต้องที่สุดอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวว่า ต้องระวังให้ดีในโลกสมัยใหม่เพราะฉะนั้นผมจะมองมาจากมุมที่บอกว่า เราอยากให้ลูกเราไปในประเทศ ที่มีความเจริญมีความก้าวหน้า ตรงนี้คือความสิ่งที่ผมอยากให้ผู้ปกครองสังเกตด้วย สังเกตในที่นี้หมายความว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ไปพยายามมองตรงนู้นตรงนี้ว่าไอ้คำว่าโลกในอนาคตหรือความที่มันอยู่บนโลกสมัยใหม่เนี่ยมันคืออะไรนะครับแต่ในขณะเดียวกันสิ่งสำหรับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพื้นฐาน จากสังคม ที่เขาจะถูกปลูกฝัง คราวนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมพูด เป็นครั้งแรกทุกๆครั้งที่มีโอกาสที่จะพูดในเวทีแบบนี้ คือผมโตในเมืองนอกผมโตผมอยู่เมืองนอกตั้งแต่ผมอายุสิบสองจนยี่สิบห้า keyword สำคัญตัวหนึ่งที่อยากให้ อยากฝากเอาไว้ก่อน จะจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็สุดแล้วแต่ แต่ผมคิดว่ามันร่วมสมัยมากกับคำว่า think global act local คือหมายความว่าเรายังไงลูกเราก็ต้องกลับมาอยู่เป็นคนไทย เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย Think global หมายความว่าเราต้องไม่กลัวคนต่างชาติ เราต้องไม่กลัวว่าเมื่อไหร่เขาพูดภาษาอังกฤษมาเราจะ เป็นคนไทยเรียบร้อยยิ้มก้มหัวอะไรก็พยักหน้าอย่างเดียวก็ไม่ใช่ การ balance ตรงนี้ผมคิดว่า มีอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ เริ่มจากอะไรตัวที่ผมสังเกตมากที่สุดเลยนะ คือการที่เขาเคารพ คนพื้นเมือง เขา respect respect ตรงเนี้ยผมเคยอยู่ในหลายๆประเทศที่ คำว่า respect อาจจะเป็น marketing campaign ก็ได้ แล้วก็บอก respect พอจบ marketing campaign ก็ก็ตัวใครตัวมัน แต่คุณลองดูนะใครก็ตามที่เป็นแฟนรักบี้หรือแฟนกีฬา คุณดูตอนที่เขาทำฮักก้า เพ่งเข้าไปในตาของเด็กมัธยมก็ได้ หรือนักกีฬารักบี้ทีมชาติก็ได้ คุณจะเห็นแต่ respect ว่าเขามี respect ต่อวัฒนธรรม ของคน พื้นที่ของคนท้องถิ่น ส่วนตัวผมไม่ว่าโลกจะไปยังไงก็ตามผมยังมีความเชื่อตรงนี้นะว่าถ้าเมื่อไหร่เรายัง respect เรามีความรู้สึกว่าโอเคจะเจริญก้าวหน้าไปไหนก็ไปเถอะ แต่ยังต้องยึดเอาไว้อันว่าด้วยเรื่องวัฒนธรรม สิ่งพวกนี้ในโลกสมัยใหม่มันก็ยากขึ้นนะ เพราะเราอยู่ใน keyword social social media ไอ้คำว่า social เนี่ยสำคัญมาก มันเป็นเรื่องของความเข้าใจสังคม แต่ถ้าเราเข้าใจสังคมผ่านสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันใช่ไม่ใช่ยังไง เพราะเราเอาแต่ ลื่นไถลมือถือเรา ซึ่งในนั้นมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันอาจจะไม่จริงก็ได้ แต่ถ้าเกิดความเชื่อแบบนี้เราก็อาจจะ เลี้ยวผิดทางไปก็ได้ งั้นผมเลยคิดว่า เราต้องไปเห็น พอเราไปเห็นอย่างนี้ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นสังคมที่ respect พอมันเป็นตรงนี้เรามีความรู้สึกอุ่นใจว่าถ้าลูกเราไปโตในสังคมแบบนี้แล้วมันทันสมัยมาก แต่เขามี respect ผมว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมมีความรู้สึกว่านี่แหละ นี่แหละคือคือจุดที่เราอยากให้ลูกเราเติบโตมาในสังคมแบบนี้ ในขณะที่บางประเทศเขาอาจจะนำเสนออีกมุมหนึ่งในเชิงการตลาดว่าไม่ใช่ สังคมที่พัฒนาต่อไปเราต้อง เราต้อง เราต้องชนะคนอื่น เราต้องรวยทางลัดใครลัดได้กว่ากันคนนั้นล่ะคือผู้ชนะ ผมถามจริงๆผู้ปกครองเราอยากให้ลูกเราโตมาแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่า ผมไม่เถียงหรอกว่าคนสมัยใหม่อาจจะมีโอกาสที่จะรวย แต่สุดท้ายการเป็นผู้ปกครองอ่ะเราสิ่งสำคัญที่สุดคือเราอยากให้เรามีเราอยากให้ลูกเราเป็นคนมีคุณภาพ เชื่อนะครับว่าอันเนี้ยคือ fundamental ที่เราอยากได้ ไอ้วิชาชีพผมยังเชื่อว่าหลายๆท่านยังอยากก็อยากได้นะแต่ผมคิดว่าถ้าเรา มีลูกที่ จะบอกว่ายังไงอ่ะ คือไม่เห็นกับ ส่วนรวมหรือไม่เห็นกับคนอื่นเนี่ยผมว่าเราก็ไม่ได้มีความสุขที่สุดนะเขาอาจจะเขาอาจจะ ร่ำรวยมากนะแต่ว่า ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่มันจะทำให้สังคมเราอยู่ต่อไปได้ ผมว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยมันอยู่ในแพ็กเกจ ที่ผมว่าประเทศนี้มี อันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะมองก่อน ซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายที่จะ convince แม่ตอนแรก เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าทุกคนพอมองเห็นนิวซีแลนด์เฮ้ยเห็นแต่ทุ่งหญ้าวัวเยอะมากเลย แกะก็เยอะ คือทุกคนจะเห็นภาพนี้ นี่ไงคือค่านิยม
นี่เรามีอีกหลายชั่วโมงนะอยากเล่าอีกอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออจริง
ผมผมผมพยายามจะขมวดกันแล้วกัน เดี๋ยวส่งส่ง
ๆไม่ไม่ชอบชอบไม่เล่าไปเลยเล่าไปเลย
แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวเราแยกห้องกันเลย แต่แต่ประเด็นของผมคือวิธีมองโลกของผมผมมองแบบนี้ก่อน เพราะว่าโลกวันนี้หรือจริงๆอ่ะมันอย่างที่บอกอะผมว่ามนุษย์เราบางทีเราไม่ได้มองโลกจากสายตาของเรา เรามองจากการที่เฮ้ยคนนู้นก็มองคนนี้ก็มองทุกคนมองแบบนี้ เราเลยไปเชื่อสายตาคนอื่น และสุดท้ายอ่ะคุณก็กลับมานั่งตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมลูกฉันไม่เหมือนลูกคนนั้น ก็มันคนละคนนะคุณจะให้มันเหมือนกันได้ยังไงอ่ะมันไม่มีทางงั้นพ่อแม่ต้องทำหน้าที่เสมือนผมอันนี้ผมฝาก และอันนี้คือ fundamental ของการศึกษาของนิวซีแลนด์คือการเป็น coaching ต้องเข้าใจคำว่า coaching กับ lecturer ก่อน ผมอยู่ในวงการศึกษาผมจะรู้ดีเลยว่า ครูสมัยนี้ยากมากที่จะทันต่อวิวัฒนาการการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ มันไม่ทันแล้วครับตอนนี้ เด็กเขาเรียนไอ้ตัว curriculum หลายๆตัวเนี่ยเขา search ได้บนโซเชียลมีเดียได้เร็วกว่าครูมานั่งสอนทีละคำทีละคำและเด็กก็จะไม่สนละ เพราะว่าเขาเขาได้ advance ไปก่อน เพราะฉะนั้นกลับมาในประเด็นแรกของผมเลยที่บอกว่าสุดท้ายทุกคนต้องประกอบวิชาชีพ การที่เขาจะเป็นมีวิชาชีพที่ดี เขาต้องมีโค้ชที่ดี เพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่าไอเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการ อันนี้ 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 เพราะเขาดูจากโซเชียลมีเดีย และผมบอกเลยนะครับว่า อันนี้พูดจากประสบการณ์เลยนะ ว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาถามตอบคำถามคุณ <laughs> พูดจากประสบการณ์เลยว่าวันนี้การเรียนแบบเป็น faculty เดียวและถูกบังคับให้เรียนเรียนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนคุณไปร้านอาหารและมีเซตเมนูคุณอยากทานคุณอยากอิ่มนะ แต่คุณต้องจำใจกินทุกๆคอร์ส ซึ่งบางทีคุณอิ่มมาแต่มันไม่ได้อิ่มมาด้วยความรู้สึก โอ้ย
Fulfill อร่อย
เมื่อมัน fulfill คุณอิ่มมากกว่าเวลาคุณไปกินแบบบุฟเฟ่ต์ เพราะคุณตักได้ใน portion และตักได้ในความหลากหลาย และสุดท้ายมันอิ่มด้วยความรู้สึกโอ้ นี่แหละครับคือการศึกษาต่อจากนี้ไป เพราะทุกคนจะไม่ได้อิ่มเหมือนกันนะ เรามีเป้าหมายของการอิ่ม ลูกผมก็จะอยากจะอิ่มแบบนี้ เขาก็จะเลือกหยิบ อันนี้คือทิศทาง ที่ผมคิดว่าทำไม เราถึงเลือก นิวซีแลนด์ เพราะว่าเราเป็นกรรมการนะ สาธิตอินเตอร์ระดับประเทศเนี่ยผมก็เป็นกรรมการเราก็เห็นอยู่ และอันนี้คือตอนก่อตั้งสาธิตอินเตอร์เนี่ยผมจำได้เลย ผมกับภรรยาเนี่ยถูกเชิญไปอย่างนี้เลยวิทยากรอย่างนี้เลย แล้วเรายังพูดเลยเราต้อง ถ้าเรามีสาธิตอินเตอร์สักหนึ่งโรงเรียนในประเทศไทยนะ ผมต้องการตรงนี้แหละ ให้เป็นคนไทยที่ยังมีความเป็นไทยแต่ไม่กลัวต่างชาติ เหมือนที่เมื่อกี้คุณเดินคุณอยู่ที่นู่นสิบห้าปี คุณเดินผ่านผู้ใหญ่คุณก็ยังมีความนอบน้อมผมว่าอันเนี้ยคือโมเดล แต่ เดี๋ยวค่อยจ่ายผม แต่ผมแต่ผมเห็นมาหลายเคสมากที่ เด็ก อาจจะไปอยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อม ที่เพราะความกลัวของพ่อแม่ อย่างที่ผมบอก อย่าเอาความกลัวเราไปเป็นตัวตั้ง กลัวว่าพอพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นกลัวไม่ทันโลก เลยเอาลูกอะ ไปเข้าโรงเรียนฝรั่งตั้งแต่เขาห้าขวบหกขวบอะไรก็ตามหรือไปให้คน อื่นเลี้ยง แต่ผมคิดว่าตรงนี้สำคัญมาก และพ่อแม่ต่อจากนี้ ถ้าคุณจะไปอยู่นิวซีแลนด์จริงอะไรก็ตาม ก็ยังต้องเป็นโค้ชเขาต่อไป เพราะว่าตรงนี้มันจะเสริมกันระหว่าง environment ที่ดี และก็ความทันสมัยของโลก และก็การที่พ่อแม่ยังต้องโค้ชเขา เพราะว่าเขาจะไปอยู่ใน environment ที่นิวซีแลนด์ที่เหมาะสมที่สุด แต่ด้วยความที่เขายังเป็นวัยรุ่นหรือยังเป็นเด็กอยู่เนี่ย เขาต้องการคนประคับประคอง แต่เขาไม่ต้องการคนให้มานั่งบอกเขาว่าอะไรคือซ้ายอะไรคือขวาอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่ ซึ่งถึงจุดหนึ่งถ้าเรายังไปเอาความกลัวเราไปบอกเขาว่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ อันนี้ อันเนี้ย ก็ไม่ได้จำเป็น แต่ผมคิดว่าโดยพื้นฐานของความเป็นนิวซีแลนด์เนี่ย ประเด็นที่ผมพูดมาทั้งหมดอ่ะมันเหมาะสม
ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ คือหลายคนอาจจะคิดว่าที่เมืองนอกเนี่ยมันไม่เหมือนเมืองไทยอย่างหนึ่งเขาเห็นเราเป็นมนุษย์
อืม
เราเข้ากับแก๊งเขาได้แต่ที่เมืองไทยบางครั้งคุณไม่มีผลประโยชน์ให้เราเราไม่คบ
ค่ะ
คุณไม่รวยเราไม่คบ บางคนที่เมืองไทยฮะต้องอยู่มหาลัยต้องขับรถรถไม่พอต้องดูยี่ห้อรถด้วย
อืม
ที่ที่คุณกำลังพูดเนี่ย อันเนี้ยมันไม่ใช่เมืองไทย
มันโลก
นี่คือโลกใบนี้ตอนนี้ที่เป็นอยู่
แต่เราอาจจะเห็นไทยเยอะกว่าครับ
ก็ก็เราอยู่ในเมืองไทยอะเราก็เห็นเราก็เห็นไทยเยอะกว่า
แต่เมืองนอกนี่คือไม่เลย เห็นเราเป็นมนุษย์
โอ้โหถ้าคุณไป
ไม่ว่าสีผิวอะไรเราเข้าแก๊งเขาได้
คุณลองเอาอย่างนี้ ลองไป search ดู ดูไบ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าค่าของเงินมันคนละคนละคนละค่าเลย ตัดผมทีเป็นแสนบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่นั่นแหละคือค่านิยมที่เขาสร้างขึ้นมาในประเทศเขา เพราะอะไร เพราะประเทศเขาเป็นทะเลทราย เขาต้องการ attract เงินเข้าไป แต่มันไม่จำเป็นที่ประเทศอย่างเราต้องเป็นอย่างนั้น ผมคิดว่ามันมีหลากหลายปัจจัยที่ ส่วนตัวผมอะ
ตอนนี้อเมริกาก็เป็นอย่างนี้นะเวลาด่ากันด่ากันแบบ
อะไร
superficial ด่ากันแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่อ้วนไอ้นี่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่โลกที่คุณพูดมา
จมูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันมัน
นั่นแหละ คือสิ่งที่ตอนนี้มันมีคำคำหนึ่งที่ใช้คำว่า global citizen คนรุ่นใหม่เลยอยากเป็น global citizen ไม่ต้องการอยากจะอยู่ในอาณัติของประเทศใดประเทศหนึ่งอีกต่อไป แต่ตรงนี้มันเป็นการตลาดหรือเปล่าของคนที่อาจจะมีความประสงค์ไม่ดีกับเรา และเดี๋ยวผมพูดไปทีนี้ขอไปประเด็น
โอเค
เรากลับมาการศึกษาดีกว่าเพราะขอประทานโทษนะ
งั้น
เพราะเราเป็นนักธุรกิจเราก็จะมาจากหลากหลายมุมมากครับ
โอเคคุณสุขวัญครับเดี๋ยวเราจะเข้า คิว แอนด์ เอ แต่อยากถามอีกหนึ่งคำถามขอสั้นๆกว่ากว่าคุณโชคนะเพราะที่จริงปีที่แล้วคุณสุขวัญพูดเก่งมากพูดคนเดียวเลยปีนี้มีคุณโชคมาเสริมด้วยก็ดี
ใช่ ผมถึงบอกเราย้ายห้องดีกว่า
การที่เราส่งลูกไปเรียนตั้งแต่มัธยมเนี่ยมันมีข้อคิดเสมอเลยว่าเขาจะเสียคนไหมอันนี้เป็นไปได้นะเรารู้ได้ไงว่าการที่เราส่งน้องปราบไปเรียนตั้งแต่มัธยมเนี่ยที่ประเทศนิวซีแลนด์เขาจะไม่เสียคนครับอันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่หลายคนเป็นห่วง
เออผมส่วนตัวผมคิดว่าบางประเทศอาจจะมีจุดแข็งของแต่ละอาชีพ แต่อย่างที่อืมอย่างที่เมื่อกี้พูดไปหน่อย จริงๆประเด็นที่ผมพยายามอยากจะโฟกัสเข้าไปคือว่าเอ่อเราในฐานะผู้ปกครองวันนี้เมื่อกี้คุณสุขวัญพูดไปหน่อยแล้วว่าอย่าเพิ่งเอาตัวเราเข้าไปใส่ เราต้องพยายามขนขวายให้เขาเห็นก่อนว่าจริงๆอาชีพที่เขาจะทำต่อจากนี้มันคืออะไร เพราะต่อจากนี้ไปเนี่ยใบปริญญาเนี่ยมันจะระบุอาชีพยากมาก เพราะอาชีพมันเกิดขึ้นเยอะมากๆ จากนี้ไปเนี่ยจะมีอาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าเราต้องดูก่อนว่าเมื่อมาถึงจุดหนึ่งลูกมีความสนใจไปตรงไหนไหม ตรงไหนที่น่าจะดีที่สุด แล้วค่อยมาว่ากัน แต่ประเด็นที่เราสองคนพยายามโฟกัสเนี่ย โฟกัสในสิ่งที่เรียกว่าพื้นฐาน พื้นฐาน เพราะว่าผมมีความเชื่อว่าถ้ามนุษย์เนี่ย เราได้พัฒนาตัวสมองของเราให้มันเป็นคนที่พร้อมที่จะสู้กับสถานการณ์ในอนาคตได้ไอ้ตัววิชาชีพอะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลัง แต่ไม่อยากให้ลูกไปอยู่ในสังคมที่ถูกกำหนดด้วย mindset บาง mindset เพราะมาจากสิ่งที่เราเรียกว่าค่านิยมว่าเขาบอกว่าประเทศเขาดีเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้พ่อแม่เราก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นลูกมาเราเอาไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่คำตอบสุดท้ายหรือเปล่าแต่ว่ามันอาจจะตรงกันข้ามกับวิธีการคิดของผม เพราะผมคิดว่าการ explore โลกในอนาคตเนี่ยคำว่าวิชาชีพมันอาจจะยังไม่ตายตัวแต่ถ้าพื้นฐานมันดีค่อยไปว่ากันอีกทีในเรื่องของตัว specific ของคำว่าวิชาชีพ